โอเคครับต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมกันอีกแล้วแล้วเกมทีวีนะครับ วันนี้ก็ จะมาบอกเกี่ยวกับ80 subscribe ก็คือผ่านไปแล้วนะครับ ก็คือ ก็ผมก็ลืมฉลองนะฮะก็ต้องขออภัยด้วยคือ ฉลองโปรโมท แค่5คนเท่านั้นครับ ก็นะครับ ก็จะมาบอกกิจกรรม 90 subscribe นะครับ ก็กิจกรรม 90 subscribe นี้นะครับ ก็ จะสอนวิธีการทำ skin เรียงสีครับ ก็ใครที่อยากได้ skin เรียงสีเท่ๆสไตล์ตัวเองก็ รอให้ถึง 90 subscribe นะครับ รอให้ผมถึง 90 subscribe นะครับเดี๋ยวผมจะสอนเลยก็แล้วกันครับ คือสูตรนี้ผมไม่ได้คัดลอกมาจากใครผมคิดค้นนะ แค่ใช้แค่ไม่กี่แอปครับ แค่แอปเดียวนั่นแหละนะ ก็ จะมาบอกว่ามันจะเป็นหน้าตาไงก็ไปดูกันเลยครับ ก็นะครับก็เป็นตามดังนี้ฮะตัวนี้ก็ 4D ครับ ตัวนี้ก็ไอตัวเขียวๆก็ 4D ตัวสีฟ้าๆก็ 4D ไอตัวขาวๆนี่ก็ 4D นะครับ ไอสองตัวข้างหลังสองตัวที่เสื้อแดงนี่คือผมสร้างเองอะไอไม่ต้องถามว่าหมอมาจากไหนก็คัดลอกไอจากตัวดำๆนี่ครับ ก็นะครับ คือแต่ว่าไม่ผมนอน skin พี่ซีโร่มาเลยก็เพราะว่าคือเอา โฆษณา ก็นะครับ ก็มันอาจจะมีปัญหากันเล็กน้อยกับคลิปนะครับ วันนี้ผมคัดลอกมาจากแขนแค่คัดลอกแขนนะครับ ก็ไม่ได้ใช้เลย นะครับ ก็ใครที่อยากได้ skin 4D นะครับ ก็ รีบๆกด subscribe ให้เร็วๆด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ